สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ คุณผู้ชมคะทราบหรือไม่ว่าธกส.นัดโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรหลังเที่ยงคืนนี้นะคะ เกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินแล้วก็เช็คสิทธิ์จากทางธนาคารธกส.ด่วน วันนี้อย่าลืมค่ะเงินประกันรายได้เกษตรกรโอนหลังเที่ยงคืนเช็คสถานะกลุ่มไหนจะได้รับ วันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap เป็นข่าวด่วนอัปเดตมาล่าสุดจากธกส.เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
แจ้งข่าวด่วนให้กับคุณผู้ชมทราบเลยนะคะว่าธกส.ยืนยันมาแล้วค่ะว่าจะมีการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกร ซึ่งจะมีการโอนหลังเที่ยงคืนของวันที่ 5 มีนาคม 2564 ส่วนจำนวนเกษตรกรที่จะได้รับก็คือจำนวนกว่า 1.4 แสนราย และจะมีการโอนรวดเดียวทั้งหมด 4 งวดด้วยกันสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรในครั้งนี้ เรามาติดตามว่าเป็นเกษตรกรกลุ่มไหนค่ะอัปเดตข้อมูลจากทางฐานเศรษฐกิจจากแหล่งข่าวธกส.โดยตรงเลยนะคะ วันนี้อย่าลืมเช็คเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารา เพราะว่าจะมีการโอนหลังเที่ยงคืนเช็คธกส.โอนด่วนแน่นอนเงินประกันรายได้ยางพาราค่ะ แล้วก็บอร์ดกยท.ออกมาย้ำนะคะว่าเกษตรกรชาวสวนยางอย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็เช็คเงินผ่านลิงก์ http://chongko.inbaac.com หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปได้รับเงินแน่นอน4 งวดรวดเลยค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ระยะที่ 2สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือว่าทางกยท.ค่ะทั้งเกษตรกรที่ถือบัตรสีเขียวแล้วก็เกษตรกรที่ถือบัตรสีชมพูนะคะ ซึ่งสามารถแจ้งข้อมูลพื้นที่การปลูกยางภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 แล้วก็พื้นที่ในส่วนของการกรีดยางด้วยนะคะกำหนดระยะเวลาประกันรายได้ทั้งหมดใน 6 เดือน เพราะฉะนั้นคือตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2564 ซึ่งรอบแรกได้มีการเคาะจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีความคืบหน้าตามลำดับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางสามารถเช็คสถานะการโอนเงินได้นะคะคุณผู้ชมล่าสุดวันที่ 4 มีนาคมค่ะนายสุนทรรักรงค์นะคะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยหรือว่าทางกยท.แล้วก็คณะทำงานกำหนดราคากินกลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 เผยกับผู้สื่อข่าวเป็นแหล่งข่าวจากธกส.เลยว่าอย่าลืมนะคะเกษตรกรชาวสวนยางพาราทั้งคนที่มีบัตรสีเขียวทั้งคนที่มีบัตรสีชมพูเงินประกันรายได้เกษตรกรประกันราคายางพารา3ชนิดยางแผ่นดิบยางก้อนถ้วยแล้วก็ยางสดนะคะน้ำยางสด หากเงินเข้ายังไม่ครบทั้ง4งวดในคืนนี้หรือว่ามีการโอนตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปเกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะของตัวเองได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากเงินยังไม่เข้าครบทั้ง4งวดหรือยังไม่เข้าเลยธกส.ก็จะทำการโอนชดเชยในวันศุกร์ที่ 5 มีนาคม 2564 คือตั้งแต่เที่ยงคืนของวันพฤหัสนี้ละค่ะเป็นต้นไป ซึ่งถ้าจะเทียบกันแล้วว่าเมื่อวันที่ 2 ที่ผ่านมาก็มีการโอนไปแล้วนะคะโดยเกษตรกรที่จะได้รับการโอนในครั้งนี้จำนวนอยู่ที่ 1.4 แสนรายนายสุนทรกล่าวต่ออีกนะคะว่าพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางท่านใด ที่ยังไม่เคยได้รับการโอนเงินชดเชยโดยเฉพาะบัตรสีชมพูกรุณาตรวจสอบชื่อการลงทะเบียนของท่านกับกยท.ด่วนด้วยผ่านแอปพลิเคชัน รวมทั้งเช็ครายชื่อบัญชีธกส.ของตัวเองด่วนว่าชื่อสกุลผิดพลาดหรือถูกต้องหรือไม่ง่ายที่สุดคือไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคารจะได้จบแล้วก็จะมีการโอนเงินให้กับพี่น้องในส่วนของเกษตรกรได้เลยค่ะทีนี้รายที่ไม่ได้โอนก็คือรายที่ไม่เคยได้รับเงินชดเชยคือตั้งแต่งวดที่1ถึงงวดที่4เกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวสวนยางไม่มีบัญชีธกส.หรือชื่อสกุลไม่ตรงกันหรือบัญชีมีปัญหาไม่เน่าเชื่อว่าผมบอกให้กยท.เช็คข้อมูลโดยด่วนแล้วเพราะฉะนั้นทางกยท.ก็รีบตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ให้กับเกษตรกรเพราะว่าเชื่อว่าเกษตรกรหลายคนรอการโอนเงินจากทางธกส.แล้วก็การส่งรายชื่อของทางกยท.นะคะเอาเป็นว่าอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดมาบอกกันในวันนี้ก็คือเที่ยงคืนนี้ตรวจสอบสถานะการโอนเงินแบบรัวๆเลยค่ะคุณผู้ชมเงินเข้าแน่นอนสำหรับโครงการประกันรายได้ของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราก็เลยนำข้อมูลข่าวสารมาบอกคุณผู้ชมหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap แจ้งข้อมูลข่าวสารมาด้วยนะคะว่าพื้นที่ไหนที่เป็นเกษตรกรที่ตกค้างการจ่ายงวด4งวดรวด 1.4 แสนรายใครได้รับแล้วแจ้งข้อมูลข่าวสารมาให้ทราบด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ